ที่ผู้ใหญ่บ้านเรากับมีบ้าน AB นี่เหรอเด้อ โอ้ยกูอยากหัว แม่นะจนสิเป็นแม่นะ ไม่อยากบอกกับผู้ใดเลยเด้ลูกบอสโนตเป็นกาวใจให้หน่อยฝากได้สิกาวใจนั่นล่ะ เขาอยู่คนละหม่อง เขาก็งอนกัน นี่อย่างกันซื้อดอกคือบอสโนตกับ หมอกรวินนั่นล่ะเหมือนกันเลย บางทีเพิ่นก็เฮ็ดงานหนักเพิ่นก็เมื่อยจนกว่าแอนจะลงเวทีลงคอนเสิร์ตบอยศิริชัยเพิ่นก็รับแล้วบอยศิริชัยก็มีงานอยู่สารคามบ่ต้องมารอถามข่อยเด้อบ้าน AB เด้อหลังไม่หลายหลาย แม่สิเป็นซึมเศร้าแล้วแม่สิเป็นโน่นนี่นั่นแล้วจะมาหาว่าแม่สิเป็นซึมเศร้าแม่อยากรู้เรื่องเขา แม่อยากรู้เรื่องเขาค่ะแม่ควรใส่ใจ แม่ควรใส่ใจครอบครัวแม่ก่อน อย่าติดไปไถจะฟีดหาเสือแต่ข่าว fake news เขาตัดเอาคำบอกข่อยไปลง คำสองคำมูเจ้าก็สิซักตายบอดอีหลีบอบอดอีหลีตีบอดอีหลีตีแมนอยู่บ่บอดที่เจ้าเว้าเว้าอีหยังแม่เอ้ยสนอกเอาเพจนั่นว่าเจ้าว่าเขาอัน เศร้ากันยังไงโอ้ย เอาคำข่อยก็ไปเบิ่งเพจนั่น ข่อยเว้าอยู่สามคำไปตัดลงแล้วก็บอกว่าข่อย confirm ว่าเขาเลิกกันเขา โอ้ยศูนย์ เขาไม่เลิกกันจ้ะมีแต่บอสโนตกับหมอกรวินเนี่ยจะเลิกกันจ้ะ ศูนย์ วิน่าใสอีหลีด้วยพี่น้องวิกันแดดตัวนี้ดีมากเลยอ่ะ เฮ้ยทาแค่กันแดดนะนี่ ไม่มันด้วย ฉันจอดตรงนี้ค่ะเพราะไม่มีที่จอดค่ะลูกค้าเต็มค่ะ ฉันจอดตรงนี้ค่ะนี่โรงพยาบาลฉันค่ะฉันจอดหน้าบ้านเขาค่ะ ไม่จอดค่ะไม่ต้องเรียกไปค่ะ ฉันจะมากินกาแฟ ย่ามเอิญข่อยให้ไปจอดข้างในข่อยขี้ข้าน ข่อยได้จอดเรือพี่น้อง ต้องแต่งตัวดูดี ต้องสะพายดีออ รองเท้าหลุยตี ต้องเป็นคนแบบต้อง perfect ขนาดนั้นเลยติมาโรงพยาบาลบางมือก็ใส่แต่ขาสั่นมา นั่นแหละนะครับ FC นะครับอย่าไปเชื่อเพจที่มันเอา คำพูดบอสแค่ 2-3 คำไปลงเด้อพี่น้องเดี๋ยวตนข่อยเนี่ยเดี๋ยว ไม่เป็นไรจอดนี่แหละ ขี้เกียจวนสองรอบแล้ว
ตั้งแล้วนะครับ
ไม่เป็นไรจอดนี่แหละขี้เกียจวน จอดไม่นานหรอก6 ชั่วโมง นั่นล่ะ แม่แม่ FC บ้านฮักเอบง AB ก็อย่าไปเชื่อมากนะที่เอาบอสไปลงนะ ต้องมีสติเด้ ต้องไปเบิ้งคลิป ไปดูคลิปเต็มของบอสก่อนนะคะของผมก่อนเด้อเยื่อนบอสบอสเลยถอด ซุ่มเอิ่นบอสบอสนี่กูเห็นอยู่ในสั่งเตหลายคนแล้ว <laughs> บอสพอล บอสได้อีกอุ้ยผมแม่ แต่ผมเราคือตาหักแต่ว่าลงมาเจ้าของ นั่นแหละพี่น้อง ก็เลย ไม่อยากให้ไปเสื้ออีหยังอุ้ยหัวเมสูผมเห็นหน่อยเห็นบางอยู่ขอบคุณมากครับ ลูกค้าเยอะมากคนไข้เยอะมาก คนไข้หลายพี่น้อง คนไข้เยอะมากคนนี้ คนไข้เยอะมากจริงๆนะ สวัสดีค่ะ
หล่อจัง
เห็นไหมตัวจริงไม่ได้หน้าแหล่ใช่ไหมครับแม่
ขอถ่ายรูปไว้หน่อย
นั่น
นั่นบอสน้อง
สวัสดีครับมีคนยืนยันนะ
รูปให้หน่อยเกถ่ายรูปหน่อยโอ้ยเมื่อวันก่อนขึ้นเครื่องมาก็เจอแม่นิกกี้
ขออนุญาตนะครับ
Moment. Leuk hoor.
เนี่ยมุ้ย โฟโต้
Ja, foto? Nou.
โอ้ย ขอบคุณมากค่ะทำไมตัวจริงเด็กมากนะเด็ก
ขอบคุณค่ะ ใช่ไหมแม่
โอ้ยน่ารักอ่ะ
บ่เถ่าวันไหนเนาะ
บอกว่าหลอก
นานเห็นบ่ผู้ใดว่าบอสโนดนานแหล่บอสหยังนานแหล่
ผู้ใด ว่าเจ้านาแลว่าแม่งข่อย
นั่น
ขามหญิงเลย
เออ
เมื่อ
เลือดบ่
ตายดอก
สิมาว่าหาว่าหนาแหล่หนาดำบ่ได้เด้สิโตนั่นครีมเนี่ย
ไม่สวยค่ะสวยเลย
เอาไอ้ orange black orange orange black orange โอเค เดี๋ยวบอสลงมา เราไปเยี่ยมแม่นิกกี้ก่อน
ขึ้นเครื่องมาเจอท่านเจอคุณแม่อยู่ค่ะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับครับเดี๋ยวโน้ตมาครับสวัสดีครับ นั่นแหละพี่น้องเมื่อว่าเจ้าข่อยนาแหล่เด้อถ้าเมียนแล้วก็แมนพุ่นน่ะ
วานสีขาวเลยดิ
นั่น เห็นไหมบอกแล้วว่าตัวจริงบอสไม่ได้หน้าแหล่นะมุจะเสียว่าข่อยหน้าแหล่หน้าดำบ่ได้เด้อฉันด่านะคะฉันไม่ได้หน้าแหล่นะตัวจริงอะ ตัวจริงอะตัวน้อยๆผู้น้อยๆของคองหนึ่งสูง176สูง176หนัก73สถานะคือคลุมเครือ สถานะคลุมเครือ มีรูเมทชื่อหมอกรวิน บอกแห้งบ่ได้ เดี๋ยวเด้อ ต้องอ่านให้หนีเด้อ่านให้หนีเด้ ตัดผมรอเด้อ บอสนุกับบอสโนตใครหน้าแหล่บอสนุน่ะหน้าแหล่จริงแต่บอสโนตหน้าไม่แหล่นะจ๊ะ นี่ระบบดิจิตอลนะคะ การที่จะเข้าห้อง IPD ได้ห้องพักผู้ป่วยได้ต้องสแกนหน้านะ แม่ โอ้ยแม่ฉัน
เห็นไหม วันนี้ยุบแล้วยุบแบบ
ยุบเร็วมาก
นั่นล่ะค่ะทุกคนค่ะบอสโน๊ตเองก็ได้ออกมาไลฟ์พูดถึงความสัมพันธ์ของซ้อแอนอรดีกับบอสบอยศิริชัยที่หลายๆคนตั้งคำถามว่า ทั้งคู่นะคะตอนนี้สถานะเป็นยังไงเหมือนที่มีกระแสหรือว่าข่าวลือที่เขาปล่อยออกมาไหมเพราะก่อนหน้านี้ทางด้านบอสโน๊ตเองก็ได้มีการไลฟ์ค่ะทุกคนค่ะพูดหยอกๆ FC ในวันนั้นว่าเนี่ย ทางด้านบอสบอยศิริชัยกับซ้อแอนนะคะตอนนี้คือเขาลดสถานะเป็นแค่เพื่อนกันแค่นั้นพูดนะคะปนขำปนเล่นปนหยอกซึ่งหลายๆคนก็คือกำลังตั้งคำถามไม่รู้ว่าบอสโน๊ตนะคะพูดเล่นพูดจริงวันนี้ทางด้านบอสโน๊ตก็ออกมาพูดแล้วว่า เขาพูดเล่นนะคะพูดเล่นเฉยๆอย่าไปจับใจความอะไรให้มันมากนะคะคนที่จะเลิกกันจริงๆมันก็คือบอสโน๊ตกับคุณหมอกรวินนั่นเองซึ่งอันนี้บอสโน๊ตก็ยังหยอก FC แฟนคลับอีกครั้งค่ะ ใดๆแล้วพอได้ฟังแบบนี้ FC แฟนคลับ AB นะคะก็อาจจะชื่นใจขึ้นมามากนะคะเพราะว่าทางด้านบอสโน๊ตบอกว่าทั้งคู่เนี่ยก็แค่งอนกันเฉยๆและตอนนี้ทั้งคู่เนี่ยไม่ได้อยู่ด้วยกันด้วยเหตุผลของการงานหน้าที่ที่ทางด้านบอสบอยศิริชัยต้องไปทำงานที่มหาสารคามส่วนซ้อแอนก็อยู่ที่ขอนแก่นแล้วก็มีเดินทางไปแสดงคอนเสิร์ตที่จังหวัดอื่นๆอีกด้วยใดๆแล้วนะคะเราก็เชื่อว่าทั้งคู่นะคะก็คงจะมาง้อหรือว่ามาคุยกันนะคะมาตกลงกันดีๆเนาะ เราก็ต้องติดตามกันต่อไปค่ะสำหรับบอสโน๊ตก็คงฝากไว้เพียงเท่านี้วันนี้นะคะแอดมินก็ขอให้คู่รัก AB นะคะ คืนดีกันเร็วๆเนาะหายงอนกันไวๆนะคะมาสร้างโมเมนต์น่ารักๆให้กับ FC แฟนคลับอีกครั้งค่ะ